ถ้าพูดถึงสงคราม เอ ไอ ในตอนนี้เนี่ยนะครับ ทุกคนต่างก็พยายามส่งเสียงดัง ออกข่าวกันแบบครึกโครมสุดๆ แต่กลับมียักษ์ใหญ่อยู่รายหนึ่งครับ ที่ดูเหมือนจะเคลื่อนไหวแบบเงียบๆ สุขุมๆ นั่นก็คือ Microsoft นั่นเอง หลายคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมไม่ค่อยเห็นข่าวหวือหวาจากค่ายนี้เลยนะ เมื่อเทียบกับคู่แข่ง แต่เชื่อไหมครับว่าเบื้องหลังความเงียบนั้นน่ะ กลยุทธ์ของเขากำลังสั่นสะเทือนวงการแบบที่เราอาจไม่ทันสังเกตด้วยซ้ำ ก็เลยเกิดเป็นคำถามสำคัญขึ้นมาครับ ที่คนในวงการเทคเขาก็สงสัยกันว่า Microsoft เนี่ยเขาเงียบเกินไปหรือเปล่าในการแข่งขันรอบนี้ ในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกหาคำตอบของเรื่องนี้ไปพร้อม ๆ กันเลยครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันจากเรื่องแรกเลยดีกว่าครับ ถึงแม้ว่าภาพนอกของ Microsoft จะดูนิ่ง ๆ นะครับ แต่ถ้าเราลองมองลึกลงไปที่ตัวเลข เราจะเห็นการเคลื่อนไหวที่ต้องบอกว่าดังและชัดเจนมาก ๆ เลยล่ะครับ ว่าเขาเอาจริงกับเรื่องนี้ขนาดไหน แปดหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด แปดหมื่น ล้าน นี่คือตัวเลขการลงทุนที่ Microsoft เขาวางแผนจะใช้ภายในปี สองพันยี่สิบห้า เพื่อสร้างศูนย์ข้อมูลแล้วก็โครงสร้างพื้นฐานด้าน เอ ไอ ทั่วโลกเลยนะครับ นี่มันไม่ใช่แค่การลงทุนธรรมดาธรรมดานะ แต่มันคือการเดิมพันครั้งใหญ่ ที่ส่งสัญญาณชัดเจนเลยว่า พวกเขากำลังสร้างรากฐานเพื่อครองโลกอนาคตอยู่ เงินก้อนมหึมานี้เนี่ยนะครับกำลังถูกใช้เพื่อสร้างสิ่งที่เปรียบเสมือนกระดูกสันหลังที่แข็งแกร่งที่สุดให้กับระบบนิเวศ เอ ไอ ทั้งหมดของเขา และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ เรื่องนี้มันใกล้ตัวเรากว่าที่คิดครับ เพราะหนึ่งในนั้นคือการประกาศสร้างศูนย์ข้อมูลระดับภูมิภาคแห่งใหม่ในประเทศไทยด้วย นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนมากๆ ถึงความมุ่งมั่นในระยะยาวของเขาเลย แต่ว่าแค่มีเงินอย่างเดียวอาจจะยังไม่พอหรือเปล่าครับ ในสงครามครั้งนี้เนี่ย Microsoft เขารู้ดีเลยว่าสู้คนเดียวอาจจะไม่ชนะ นี่ก็เลยเป็นที่มาของเสาหลักต้นที่ สอง ในกลยุทธ์ของเขาครับ นั่นก็คือพลังของพันธมิตร แล้วเขาก็ไม่ได้จับมือกับใครก็ได้นะครับ แต่เป็นการเลือกแบบตัวท็อปของวงการมาเลย ไม่ว่าจะเป็น OpenAI ที่เป็นเจ้าของ ChatGPT Anthropic ที่เป็นคู่แข่งคนสำคัญ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือ NVIDIA ผู้กุมหัวใจหลักอย่างชิปประมวลผล คือเขารวบรวมเอาคนที่เก่งที่สุดในแต่ละด้าน มาเพื่อสร้างระบบนิเวศที่แข็งแกร่งที่สุดบนคลาวด์ของตัวเองอย่าง Azure นั่นเองครับ และถ้าพูดถึงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งที่สุดเนี่ยนะ คงหนีไม่พ้น OpenAI แน่นอนครับ คือ Microsoft ไม่ได้เป็นแค่พาร์ทเนอร์นะครับ แต่เป็นผู้ลงทุนหลักที่ถือหุ้นอยู่ถึงประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว มันไม่ใช่แค่การจับมือกันเฉยๆนะ แต่มันเหมือนกับการเอาอนาคตของทั้งสองบริษัทมาผูกไว้ด้วยกันเลย เพื่อให้มั่นใจได้ว่าเทคโนโลยีที่ดีที่สุดของ OpenAI เนี่ย จะถูกนำมาใช้บนแพลตฟอร์มของ Microsoft ก่อนใครเพื่อน เอาล่ะครับ พอเราเห็นฐานทัพที่แข็งแกร่งจากการลงทุนและพันธมิตรแล้ว คำถามต่อมาก็คือ แล้ว Microsoft จะส่งพลังของ เอ ไอ ทั้งหมดนี้ไปถึงมือผู้ใช้งานหลายล้านคนทั่วโลกได้ยังไง คำตอบของคำถามนี้อยู่ในคำคำเดียวเลยครับ Copilot Copilot เนี่ยให้คิดภาพตามง่ายๆ มันก็คือผู้ช่วย เอ ไอ ที่ Microsoft เขาเอาไปฝังไว้อย่างแนบเนียน ในผลิตภัณฑ์หลักที่พวกเราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น Microsoft สามร้อยหกสิบห้า ระบบปฏิบัติการ Windows ไปจนถึง Browser Edge เลยครับ คือแทนที่จะต้องไปเปิดแอปใหม่ๆ ผู้ใช้งานก็สามารถเรียกใช้ เอ ไอ ได้จากโปรแกรมที่เปิดใช้งานอยู่ทุกวันนั่นแหละ แล้วไอ้กลยุทธ์แบบนี้มันได้ผลจริงหรือเปล่า ดูตัวเลขนี้สิครับ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์มีรายงานบอกว่าผู้ใช้ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า ที่ได้ลองใช้ Copilot แล้วเนี่ย ยังคงกลับมาใช้งานมันต่อไปถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ซึ่งตัวเลขนี้มันบอกอะไรเราได้เยอะเลยนะ มันบอกว่านี่ไม่ใช่แค่ของเล่นใหม่ที่คนเห่อแป๊บๆแล้วก็เลิก แต่เป็นเครื่องมือที่คนเห็นประโยชน์และยอมรับมันจริง ๆ และนี่แหละครับ คือจุดที่ผมว่าเป็นจุดเปลี่ยนเกมเลย ในขณะที่คู่แข่งพยายามสร้างแอป เอ ไอ ใหม่ๆ แยกออกมาต่างหาก ต้องให้คนไปดาวน์โหลด ไปเรียนรู้การใช้งานใหม่ Microsoft กลับเลือกทางที่ต่างออกไปครับ เขาเลือกที่จะเอา เอ ไอ ที่ทรงพลังเนี่ย ฝังเข้าไปในเครื่องมือที่เราใช้อยู่แล้วทุกวันอย่างเงียบๆ แต่มันกลับสร้างแรงกระเพื่อมที่ดังกว่ามากๆ ซึ่งแนวคิดนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เราที่วิเคราะห์กันเองนะครับ สื่อใหญ่อย่าง เอ ไอ Magazine เขาก็สรุปไว้อย่างชัดเจนเลยว่า บริษัทกำลังมุ่งเน้นไปที่การฝัง เอ ไอ เข้าไปในผลิตภัณฑ์ ที่ผู้คนใช้งานอยู่แล้วอย่างแนบเนียน นี่แหละครับคือหัวใจของเกมที่ Microsoft กำลังเล่นอยู่ ทีนี้พอเราเอาภาพทั้งหมดมาต่อกันนะครับ ทั้งเงินลงทุนมหาศาล เครือข่ายพันธมิตรที่แข็งแกร่ง แล้วก็กลยุทธ์การผสานรวมอย่างแนบเนียนเนี่ย เราก็จะเริ่มเห็นภาพเต็มๆของยักษ์ใหญ่ ที่ไม่ได้แค่กำลังเคลื่อนไหว แต่กำลังจะครองตลาดทั้งหมดอย่างเงียบๆเลยล่ะครับ และผลลัพธ์ของมันก็ชัดเจนจนน่าตกใจเลยทีเดียว และนี่คือบทพิสูจน์ที่เถียงไม่ได้เลยครับ ในตลาดคลาวด์สำหรับโปรเจกต์ที่ต้องใช้ เอ ไอ ในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ หรือที่เรียกกันว่า Generative เอ ไอ เนี่ย แพลตฟอร์ม Azure ของ Microsoft ครองส่วนแบ่งตลาดไปแบบถล่มทลายถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ทิ้งห่างคู่แข่งอย่าง เอ ดับเบิลยู เอส และ Google Cloud ไปแบบไม่เห็นฝุ่น นี่คือผลลัพธ์ที่พิสูจน์ให้เห็นเลยว่ากลยุทธ์แบบผู้นำที่เงียบเนี่ย มันทรงพลังขนาดไหน ถ้าจะให้สรุปเป็นตำราพิชัยสงครามของยักษ์ใหญ่ผู้เงียบขรึมรายนี้เนี่ยนะคะ ก็จะมีอยู่ สี่ ขั้นตอนหลักๆ ด้วยกันครับ หนึ่ง. เริ่มจากการทุ่มเงินสร้างฐานทัพที่แข็งแกร่งที่สุด สอง. รวบรวมพันธมิตรที่เก่งกาจที่สุดเข้ามา สาม. ส่งอาวุธ เอ ไอ เข้าไปอยู่ในมือของทุกคนอย่างแนบเนียน และสุดท้ายผลลัพธ์ก็คือการครองตลาดอย่างเบ็ดเสร็จนั่นเองครับ ดังนั้นคำตอบของคำถามแรกที่เราตั้งไว้ก็คือ Microsoft ไม่ได้เงียบเลยแม้แต่น้อยครับ พวกเขาแค่เลือกที่จะส่งเสียงด้วยการกระทำมากกว่าคำพูดเท่านั้นเอง แต่คำถามสุดท้ายที่สำคัญกว่า และอยากจะทิ้งไว้ให้ทุกคนได้ลองคิดตามกันก็คือ ในสนามรบที่มันเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกวันแบบนี้เนี่ย กลยุทธ์แบบผู้นำที่เงียบ จะยังคงเป็นผู้ชนะได้ตลอดไปจริง ๆ หรือ